สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาลุ้นเนื้อนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ วันนี้มีอยู่ 3 รุ่นมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ รุ่นละไม่เกิน 6-7 เหรียญแล้วกันนะครับ เอามาให้ชมแล้วก็เอามาให้เล่นหาบูชากันเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อได้ติดตามกันนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่ออกมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ สวยงามทุกเหรียญครับ คัดมาทุกเหรียญ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เองครับผม นะครับ เดี๋ยวผมก็สลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ 3 รุ่นนี่ครับ อยู่ 3 รุ่นเนี่ย นะ 3 รุ่นเลย เอารุ่นแรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอ เริ่มรุ่นแรกก่อนนะครับ เป็นรุ่นอะไรนั้นเรามาแกะพร้อมกันดีกว่า ขอตัวอย่าง1เหรียญแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับ มานะครับ มาดู เหรียญรุ่นนี้ครับ ผมมีตัวอย่างนะ ผมขอแกะตัวอย่างรุ่นเนื้อให้ดู นะครับ สัก1เหรียญแล้วกันนะครับ ซีลนะครับ กล่องสีขาวนะครับ พร้อมซีลอย่างดีเลยครับ มาลุ้นด้วยกันว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไร นะครับ จะได้ติดตามกันว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไร ซีลดีด้วยนะครับ เป๊ะเลย นะครับ มีทั้งหมด 2 4 6 เหรียญนี้นะครับ 6 เหรียญนี้ครับ เปิดเข้ามาเป็นเนื้ออะไรรุ่นอะไรไม่ทราบได้ มาดูพร้อมกันเลยครับ ฟับ ครับ โอ้ย เหรียญเสมาครับ เสมารุ่นนี้ครับ ทรงนี้เหมือน อะไรรู้ไหมครับ เหมือนรุ่นไหนรู้ไหมครับ เหมือนรุ่นไหน เหมือนรุ่นไหนรู้ไหม รุ่นนี้มันเหมือนรุ่น 8 รอบนะ เหมือนนะ เหมือน 8 รอบนะครับ โอ้โห เป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เดี๋ยวผมแกะเลยครับ เดี๋ยวผมแกะจากซีลให้ดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ ผมจะได้เห็นความสวยงามของเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงมันปู เดี๋ยวแกะดีกว่า เพราะว่า ตัวรายการบังนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า มีเนื้อ มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ไปแกะกันดีกว่าครับ นี่ครับผม แกะออกมาก็สวยแบบนี้ครับ เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ เหรียญรุ่นอะไรนั้นนะครับ เฉลยเลยครับ เฉลยเลยแล้วกันครับผม เสมาพญาวานรครับ เป็น เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเงินและก็ด้านหลัง หลังยันเรียกว่าหลังยันนะครับรุ่นนี้หลังยัน มาพร้อมเลขโค้ด135ครับผม ด้านหลังยันนะสวยมากเลยครับ ใต้ห่วงตอกโค้ดด้วยนะโค้ดอะไรเรามาดูกัน โค้ดดอกบัวนะครับ ยันสวยมากนะขออภัยนะครับกลางคืน แสงอาจจะไม่พอ นะครับรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เสมาพญาวานรเนี่ยจะมีสอง หลังมีสองพิมพ์คือพิมพ์เป็นรูปพญาวานรแล้วก็หลังยันนะครับอันนี้เป็นหลังยัน หน้ากากสวยเลย นะครับไปดูนะ อีกสักเหรียญดีกว่านะครับอีกสักเหรียญ ขอแกะอีกสักเหรียญหนึ่ง เอาเหรียญนี้แล้วกัน แกะเลย ดูซิว่าเราจะได้เป็นทั้งสอง หลังทั้งสองพิมพ์ไหมนะครับ อ้าวไปไหน ว้าว อันนี้น่าจะเนื้อปีกเครื่องบินนะ ผมคิดว่าเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะ เบาหวิวเลยดูดังเนื้อเงินเลยโอ้ย เนื้อปีกเครื่องบินหลังยันเช่นกันครับผม หลังยันเช่นกันครับยังไม่เจอ หลังวานอนนะครับมีสองพิมพ์นะครับดูเลขโค้ดก่อน ดูเลขโค้ดโค้ดอะไร273ครับผม273นะครับเนื้อปีกเครื่องบิน นี่ สวยมากนะครับ เสมาพญาวานรนะครับ พิมพ์นะครับหลังยัน อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินครับ วันนี้แกะได้2รุ่นครับไอ้สองเนื้อ นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณอยู่4องค์ที่ยังไม่ได้แกะนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับเพื่อนๆชอบ รุ่นนี้ก็ มาครับมีแบ่งปันนะครับมีแบ่งปันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เสมาพญาวานรนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ องค์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ นั่งเหมือนนั่งอธิษฐานจิตอยู่นะครับ สวยจริงๆนะครับ สนใจก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเจอกับรุ่นไหนนะครับกดติดตามมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปแกะอีกรุ่นหนึ่งครับสวัสดีครับวันนี้